ท่านผู้ชมครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมามีเรื่องใหญ่ๆอยู่2เรื่อง เรื่องหนึ่งคือเรื่องของการถอดถอนบุคคลผู้ดำรงตำแหน่ง นายกรัฐมนตรี และก็ประธานรัฐสภา ประธานวุฒิสภา ซึ่ง ไม่เคยเกิดขึ้นในประเทศไทย และถ้าเรามีเวลาเราคงจะต้อง พูดไปถึงเรื่องเกี่ยวข้องกับพลังงานเพราะขณะนี้เนี่ยราคาพลังงานตกต่ำเป็นพิเศษ มันจะมีอะไรเกิดขึ้นในประเทศไทย และการขุดเจาะ หาพลังงานในประเทศไทยควรจะทำกันอย่างไร เลยต้องถาม อดีตนายกอภิสิทธิ์ เวชชาชีวะอยู่ตรงนี้นะครับ
พฤติกรรมของทั้งสองท่านเนี่ย สำหรับผมนะซึ่งเป็นผู้ยื่นร้องถอดถอนเนี่ยผมก็ยังยืนยันว่าเป็นการกระทำผิด นะครับแล้วก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นอีกเพราะอันนี้กระทบโดยตรงต่อ ดุลอำนาจของเสียงข้างมากเสียงข้างน้อยในสภานะครับแล้วก็การใช้สิทธิ์ของฝ่ายนิติบัญญัติในการที่จะชะลอหรืออาจจะนำไปสู่การยับยั้ง การที่เสียงข้างมากพยายามจะลากไปนะครับ
การที่ไม่ถอดถอนกลัวไหมครับว่าจะเป็นบรรทัดฐานต่อไปในอนาคตว่า
ก็
คนที่เป็นประธานทั้งหลายเนี่ยสามารถทำอย่างนี้ได้อีก
จะทำอย่างนี้ได้อีก ผมก็ยังยืนยันว่าผิด